สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ธนวัฒน์พาสุพนัทครับตะเวนลุยเมืองเลสเตอร์ครับหลังจากที่สุพนัทเหมือนตาครับกองหน้าวัย 20 ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้เดินทางมายังประเทศอังกฤษเพื่อร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางลูกหนังนะครับในแดนผู้ดีกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในศึก Premier League อังกฤษนะครับเป็นระยะเวลา 45 วันพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีก 3 คนทั้งสุภชัยใจเด็ดนฤบดินทร์และก็รัตนากรครับซึ่งล่าสุดครับเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยนั้นของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ได้อยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากปัญหาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าฉีกขาดครับในฐานะเจ้าถิ่นไม่พลาดที่จะเป็นไกด์พาเจ้าแบงค์ตะเวนช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าในช่วงไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมครับก่อนในช่วงเดือนกรกฎาคม 65 ที่ผ่านมาเจ้าการเองเนี่ยเคยพา3นักเตะได้แก่ประสาทสายฟ้าที่มาฝึกฟุตบอลกับจิ้งจอกสยามครับในครั้งแรกไปรับประทานอาหารพร้อมกับเป็นเจ้ามือเลี้ยงผู้มาเยือนถิ่นตัวเองครับซึ่งถือเป็นมิตรภาพแห่งวงการลูกหนังอีกอย่างแท้จริงสำหรับเลสเตอร์เองนะครับทางเรนเจอร์เองผู้จัดการทีมนะครับได้พาลูกทีมไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อาบูดาบีครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกแล้วก็ลงฝึกซ้อมรวม1สัปดาห์ก่อนจะมีคิวรับแข้งที่อังกฤษครับเพื่อเตรียมพร้อมในการลงมาเตะในฟุตบอลคาราบาวครับในการบุกไปเยือนมิสตันคลีนรอนครับทีมจากลีกวันในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ เอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารนะครับแล้วก็การอัปเดตความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงพักเบรกฟุตบอลโลกครับ